بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์ครับท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ วันนี้เรา อยู่ในสังคมบ้านเรา ต้องบอกว่าผมก็มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศมานับแล้วนะเกือบ30ประเทศเหมือนกันอัลฮัมดุลิลละห์ ถามว่าให้ไปอยู่ประเทศที่ไปหรือประเทศที่บอกดีๆเนี่ยนะผมบอกว่า ผมตอบตั้งแต่ตอนผมเป็นนักศึกษาแล้วใครจะไปก็ไปเถอะ ไปเที่ยวนะไปแต่ให้ไปอยู่นะผมบอกผมคงไม่เริ่มต้นใหม่ เหมือนกับผมอยู่กรุงเทพแล้วให้ผมไปอยู่ต่างจังหวัดผมก็บอกว่าชีวิตผมอายุ50แล้วผมคงไม่เริ่มต้นใหม่ ให้เด็กรุ่นใหม่ก็แล้วกัน ให้เป็นนักต่อสู้ไปหากินไปตั้งถิ่นฐานตั้งแต่อายุ25อายุ30เนี่ยจะไปค้าขายจะไปเปิดตึกจะไปเช่าตึกไปเหอะ แต่ผมบอกว่าผมไม่เอาแล้ว ปักหลักแล้ว นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมท่านพี่น้อง ถ้าท่านไปอยู่ต่างประเทศตึกสูงเยอะมาก แต่วิถีชีวิตของความเป็นเพื่อนบ้านวิถีชีวิตของความเป็นมุสลิมที่แบบว่ารู้จัก คาดหน้าคาดตากันเนี่ยนะเริ่มหายไปแล้ว วิถีชีวิตของมุสลิมกับการเยี่ยมเยียนหายไปแล้ว เพราะมีคอนโดปุ๊บในคอนโดคนไม่รู้จักกันแล้ว ห้องติดกันยังไม่รู้จักกันเลยเพราะทุกคนคิดว่าห้องฉันผมไม่จำเป็นต้องรู้จักใครชีวิตฉันคือทำงานเสร็จเข้าประตูห้อง ล้มตัวลงนอนตื่นเช้ามาเปิดประตูห้องไปทำงาน ไม่รู้จักคำว่ายีรอนเพื่อนบ้านกันแล้วเนี่ยคือระบบตรงเนี้ยให้เจริญยังไงแต่ความเป็นพี่น้องหายไป วันนี้รอมฎอน กับการที่เราจะเข้าสู่บรรยากาศของซิยาเราะห์การเยี่ยมเยียน การเยือนพี่น้องการหาคนป่วยเริ่มหายไป แต่ถ้าเรากลับมาดูแบบคนบ้านๆนะ เรายังมีเป็นหมู่บ้านคนนี้บ้านคนจนคนนี้คนปานกลางคนนี้คนรวย เวลาเดือนรอมฎอนมาปุ๊บ เราจะใช้วันอีดิลฟิตรีวันเดียวไปเยือนไปเยี่ยมกันเนี่ย มันก็คงไม่ทันคงไม่พอ อยากจะแนะนำขอแนะนำนะครับว่าวันนี้เราวันอีดิลฟิตรีเราก็อยู่กับมัสยิดเราก็เตรียมตัวอย่างไง อยากจะให้เป็นแบบนี้ว่าให้เด็กๆเขามีความรู้สึกที่ดี ให้เด็กๆเขามีความรู้สึกว่าวันอีดคือวันรื่นเริง เพราะเราจะบอกว่าอิสลามมีวันอีด2วันอีดิลฟิตรีกับอีดิลอัฎฮา เรารู้ แต่เราไม่มีบรรยากาศให้เขาเลยอะ เวลาเด็กจะไปปีใหม่ก็ไม่ได้มุสลิมไปไม่ได้วันนี้จะไปวันสงกรานต์มุสลิมก็ร่วมไม่ได้ เด็กเขาถามว่าอาจารย์แล้วพวกผมมีวันอีด2วันวันไหนอะครับ ก็เห็นอาจารย์ขึ้นคุตบาเสร็จอาจารย์ก็กลับบ้านนอน สุเหร่าก็ปิดประตูบ่ายไม่มีคนละหมาด มันเศร้าไง วันนี้มันน่าจะมีอะไรที่บอกว่ามัสยิดเนี่ยคุณจะติดลูกโป่งคุณจะมีซุ้มคุณจะจัดกิจกรรมมันควรจะ อย่างน้อยถ้าท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วพอมีฐานะในนามสกุล หรือเป็นคนที่เป็นอิหมัมแล้วพอที่จะมีบทบาท ไปเตรียมตัวเลยครับ แลกธนบัตรแบงค์20ก็ได้ แบงค์50ก็ได้แบงค์100ก็ได้ แล้ววันอีดเนี่ยเวลาละหมาดเสร็จนี่เลย ทั้งชุดอยู่บอทั้งสารบัญใส่กันสวยงามเลยเนี่ยนะ ตังเนี่ยแลกแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ แล้วเวลาวันอีดเจอเด็กเป็นไง เรียกเด็กเลยครับ สมมุติผมเป็นอิหมัมนะไม่ได้มีตังค์ไม่ได้บอกรวยหรอกแต่บอกเรามีตังค์บ้างนะครับก็อัลฮัมดุลิลละ เรียกเด็กเข้าแถวเลยอ่ะเริ่มบรกัตจากอิหมัมก่อนเอาไปคนละ50เด็กก็จะมีความรู้สึกว่าวันนี้วันอีดโอเคเดี๋ยวต่อไปถ้าหนูโตเป็นผู้ใหญ่หนูจะทำแบบอิหมัม แจกเขาเลยเราเจอลูกเจอหลานแจกลูกก่อนเจอภรรยาให้ภรรยาก่อนหอมสลามกันก่อนเราไปมัสยิดเราเจอเด็กในฐานะอิหมัมเราอยู่บ้านเราฐานะเป็นพ่อบ้าน ทำยังไงที่จะให้วันอีดแล้วก็บอกกรรมการอาจจะจัดซุ้มยังไงจะมีกิจกรรมยังไงระดมทุนเลยนะครับแล้วก็ให้เด็กเขาได้เล่นเฮฮากันนะ อย่าบอกวันอีดคือวันรื่นเริงแต่ไม่ทำอะไรเลย อย่าบอกว่าวันอีดก็คือตัวใครตัวมันเถอะฉันก็เหนื่อยอยู่แล้ว เราต้องห่วงวันอีดให้มันสมกับวันอีด ประเทศอาหรับเนี่ยถ้าดูรายการทีวี3วัน3คืนมั้งครับบางประเทศเขาหยุดงาน5วัน5คืนเลยนะ ให้มันสมกับวันอีดพาลูกไปเที่ยวก็เช่นเดียวกันวันอีดอย่าห่วงพาแต่อะไรครับเดินเยี่ยมกันอย่างเดียว ให้มันมีกิจกรรมเสร็จแล้วกลางคืนจะรวมญาติพี่น้องก็ได้ มันจะได้คำว่าซิลาตุรรหิม ได้เชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ เนี่ยเป็นสิ่งที่บอกว่าวันนี้ท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ เรารักตัวเราเราก็ต้องรักพี่น้องเรา วันนี้เราอยากมีความสุขยังไงเราก็ต้องให้พี่น้องเรามีความสุขอย่างนั้น การเยี่ยมเยียนกัน กับการสร้างบรรยากาศกับการจะทำให้วันอีดเป็นวันที่รื่นเริง เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา ไม่รวยทุกคนหรอกท่านผู้ชมท่านพี่น้องแต่อยากจะบอกว่าวันนี้เราเจอเด็กให้เขา20 บาท เราก็เคยโตมาจากเด็กนั่นแหละ เวลาวันอีดปุ๊บตอนกลางคืนกลับบ้านก็จะมีความสุขมากนั่งนับตังค์กันเลย5 บาท10 บาทสู้เราได้5 บาทตรงนี้ให้20โต๊ะนั้นให้50 บาท เราก็จะจำได้ว่า เป็นเด็กได้ดีนะวันอีดได้ตังค์แจกด้วย นะ ช่วยกัน สร้างบรรยากาศอย่าเป็นคนที่เป็นคนรับอย่างเดียว แต่จงเป็นคนที่เป็นคนให้เริ่มจากใครเริ่มจากพ่อบ้านเริ่มจากใครเริ่มจากคนที่เป็นอิหมัมเริ่มจากใครเริ่มจากคนที่มีตังค์หรือถ้าอิหมัมมาบ้านท่านเป็นคนที่ยากจน แล้วท่านเป็นคนที่ร่ำรวย แลกตังค์แล้วไปบอกอิหมัมเอาใส่กระเป๋าไว้วันอีดอิหมัมยืนแจกเลยให้อิหมัมเป็นฮีโร่บ้างก็ได้ เราเลือกเขาเป็นอิหมัมแล้วแต่ให้อิหมัมเป็นฮีโร่เป็นพระเอกบ้าง ไอ้นี่อะไรก็อิหมัมไม่ออกเลยเหรออิหมัมไม่เลยเหรอเคยดูอิหมัมว่าอะไรยังขับจักรยานอยู่เลย ยังขี่จักรยานอยู่เลยยังขี่มอเตอร์ไซค์10 ปีแล้วยังไม่เปลี่ยนเลย ดูเขาด้วยว่าลูกครอบครัวเขาไม่ใช่บอกเป็นอิหมัมแล้วก็ต้อง ถ้าอิหมัมบริจาคน่าจะปลดนะ เขาไม่ได้เลือกคนรวยเป็นนะ เขาเลือกคนที่มีความรู้ศาสนา เราก็ต้องดูแลและ support กันนะครับก็วันอีดที่จะมาถึงนะครับก็ขอให้เราทุกคนนั้นได้ปฏิบัติตนเลือกเตรียมตัวนะครับแล้วก็ขอให้รอมฎอนนี้เป็นรอมฎอนที่ได้รับการอภัยโทษทุกคนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์